ครับเพื่อนๆครับแล้วก็อันนี้นะอันใหม่นะ Hershey ช็อกโกแลตบราวนี่ เป็น Hershey Dip นะครับพลังงานทั้งหมดสามร้อยยี่สิบกิโลแคลอรี่นะอ่ะมาจัดกันเลย โอ้โห พอเปิดมานะมันจะเป็นสองอันนะครับมันก็จะเป็น dip นะขาวๆนะครีมแล้วก็เป็น dip ช็อกโกแลตนะอ่ะโยเอาที่เป็นตัว dip ออกมาก่อนนะครับ อ่า จัดไปอ่ะ แล้วก็อันนี้นะ มันเป็นลูกเต๋าช็อกโกแลตนะช็อกโกแลตจิ๋วน่ารักเลย เดี๋ยว dip ตัวที่เป็นครีมก่อนนะ อืม เยี่ยมเลย อ่ะ dip ตัวช็อกโกแลตบ้าง อืม เราขอ dip คู่เลย อืม โอเคครับอ่ะภาพรวมนะตัว Hershey Dip นะให้ประมาณนี้นะครับก็ไปลองได้ที่เซเว่นนะ